สวัสดีแฟนๆของช่องโลกบันเทิงครับผมวันนี้เช่นเคยครับอัปเดตความเคลื่อนไหวครับของหนุ่มสาวคู่ฮอตนะครับแห่งบ้าน TkTD นั่นคือตุ้ยและก็เครสนะครับไปส่องดูครับผมกับเพจข่าวลูกทุ่งออนไลน์นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ได้ลงข่าวของน้องตุ้ยและก็น้องเครสนะครับผมซึ่งมีข้อความว่าครับทำเอาแฟนๆฟินอีกแล้วกับความน่ารักสดใสหวานเจี๊ยบของครูจิ้นมัธยมมาแรงอย่างตุ้ยทศวรรษกับเคทสุรีรัตน์นักร้องอิสระที่เรตติ้ง live stream กลุ่มปิดแต่ละครั้งเนี่ยพุ่งกระฉูดล่าสุดครับตุ้ยเครสพร้อมครอบครัวมีงานยกทีมไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาะล้านรับลมทะเลดำน้ำดูปลาสวยๆงามๆทำเอาตื่นเต้นสนุกกันทั่วหน้างานนี้ตุ้ยเคทไม่พลาด action โพสท่าสวยหล่อน่ารักตะมุตะมิมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี ให้หายคิดถึงอีกด้วยตุ้ยโพสต์ว่าตามหารักที่เกาะล้านสนุกและอบอุ่นมากๆครับน้องเคสสวยพิเศษฮ่าฮ่าเที่ยวสนุกกินอิ่มมากๆสนุกต่ออีกวันก่อนเดินทางไปเตรียมงานกันต่อขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจ support มาจนถึงวันนี้ดีใจมากๆครับและผมจะทำหน้าที่มอบรอยยิ้มมอบความสุขให้กับ เอฟ ซี ให้มากที่สุดขอบคุณครับผมขอบคุณครอบครัว ที เค ขอบคุณทุกการ support ตุ้ยเคสขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันบันทึกไว้ในความทรงจำ สี่ เมษายน สองห้าหกห้า แอท เกาะล้าน อบอุ่นสุดตาร์ทขนาดนี้ทะเลไม่หวานก็ให้มันรู้ไปจ้าเครดิต Facebook ทศวรรษศรีคุณหาดและ Facebook เคลสเชยแฮชแท็กข่าวลูกทุ่งออนไลน์แฮชแท็กข่าวลูกทุ่งเข้มข้นคนลูกทุ่งแฮชแท็กเพจข่าวลูกทุ่งลูกทุ่งยอดนิยมแฮชแท็กทศวรรษศรีคุณหาดแฮชแท็กเคลสเชยอย่าลืมและกันครับกดติดตามช่องโลกบันเทิงเพื่อคุณจะไม่ได้พลาดข่าวสารต่างๆกับศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทย ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังครับ
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา